สวัสดีท่านผู้ชมมาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินะครับ ข่าวดีนะท่านผู้ชม มาแจ้งข่าวดีก่อนเข้านอนนะฮะ เหมือนเดิมนะครับคลิปปิดท้ายนะท่าน <coughs> คลิปปิดท้ายก่อนเข้าไปนอนพักผ่อน นะครับแจ้งข่าวดีให้ทุกทุกท่านนะได้ทราบ ได้ชม วันนี้ข่าวดี สองเด้ง อ่าวันนี้ข่าวดีสองเด้ง แต่ว่า ไม่ต้องตกใจนะท่าน เมื่อวาน สองวันติดข่าวดีหกเด้งวันนี้สองเด้งแต่ใหญ่มากทุกท่าน ข่าวดีสองเด้งแต่ว่าใหญ่มาก เอา ขออนุญาตนะครับอ่านข่าวดีให้ทุกท่านได้ทราบแล้วก็ใจชื้นไปด้วยกันเนาะ ฟังคลิปนี้แล้ว เอฟ ซี ใจชื้น สำเร็จแน่นอน นะครับตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะสำเร็จนะ อ่าขออนุญาตอ่านข่าวดีนะ พี่รัฐนะท่าน เอฟ ซี คุ้นหูกันใช่ไหมอ่า พี่รัฐนะร่วมสมทบ นะครับ ในการ สร้างเตาเผาศพ นะครับฟังดีๆนะท่านพี่รัฐนะ ร่วมในการสร้างเตาเผาศพ หนึ่ง หมื่น หนึ่งพัน นะฮะหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สาธุพี่น้องเลย โอ้ดีใจมากๆเลยนะทุกท่าน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะฟังไม่ผิดนะทุกท่าน ฟังไม่ผิดครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะโดยพี่รัฐนะฮะ โอนเงินโอนเงินมาทั้งหมดเนี่ยหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบบาท นะครับ ส่วนเงิน หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบ บาท พี่รัฐให้แบ่งเป็นดังนี้นะทุกท่าน ให้เป็นค่าอาหารทีมงานห้าร้อยบาท นะครับแล้วก็ซื้อนะซื้อผ้าสบงนะฮะ ซื้อผ้าสบงห้าชุดนะฮะ ห้าหรือว่าสามชุดนี่แหละผมจำไม่ผิด นะซื้อผ้าสบงนะท่าน ถวายพระอาจารย์ฮะ อ่าแล้วก็ เงินที่เหลือ นะครับ อ่าเงินที่เหลือ ให้ผมเนี่ยไปซื้อ ยางรถซาเล้ง นะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งสามเส้นเลย นะครับเนื่องจาก พี่รัฐเนี่ยคงจะเห็นก่อนหน้านั้นนะที่ผมเอายางเก่าเนาะมาใส่ นะผมก็เก็บเอาตามบ้านนี่แหละนะครับ โอ้เดินเก็บเอาตามบ้านนี่แหละเขาทิ้งแล้วผมก็เลยเก็บเอามาใช้ นะครับ เออช่วงนั้นเป็นช่วงที่ เอ่อช็อตพอดี <laughs> ไม่มีเงินซื้อใหม่ ก็เลยเดินเก็บเก็บเอาแถวเนี้ยเอายางยางเก่าๆแถวเนี้ยเอามาใช้งานไปก่อน นะครับพอให้ประทังให้มันได้อีกสักปีหนึ่งอะไรประมาณนี้ เออ ก็พี่รัฐนะครับ มอบเงินให้ร่วมในการสร้างเตาเผาศพ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับส่วนพัน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาท นะครับให้เป็นค่าอาหารนะครับห้าร้อยบาท นะแล้วก็ซื้อนะผ้าสบงนะถวายพระอาจารย์ สามชุดนะฮะแล้วก็ที่เหลือ นะครับให้เป็น ค่าเปลี่ยนยางรถซาเล้งและก็ค่าน้ำมัน นะครับเหลือเท่าไหร่ก็คือเปลี่ยนยางซาเล้งแล้วก็ค่าน้ำมันนะครับ อนุโมทนาสาธุกับพี่รัฐด้วยนะครับ ยังไม่หมดทุกท่าน ยังไม่หมดนะฮะอ่า ต่อมานะ คุณแม่สายพิน ณเชียงตุงนะทุกท่าน คุณแม่สายพินณเชียงตุงคุ้นหูเหมือนกันใช่ไหมล่ะ อ่าคุณแม่สายพินณเชียงตุง นะครับ ร่วมสมทบในการสร้างเตาเผาศพอีก สองพัน บาทพี่น้องโอ้ยอุ้ยสาธุข่าวดีสองเด้งแต่เด้งใหญ่มาก อ้าวเพราะฉะนั้นนะครับ ก็ขออำนวยอวยพรนะให้พี่รัฐและก็คุณแม่สายพินนะครับณเชียงตุง จงเจริญนะจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาให้ในวันนี้นะครับทำบุญในวันนี้ก็ขอให้ได้คืนร้อยเท่าพันเท่าขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ทำกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองขยายสาขามีลูกค้านะครับเป็นที่นับหน้าถือตานะครับ สาธุเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางนะครับอนุโมทนาสาธุกับบุญใหญ่ครั้งนี้ด้วยเนาะ นะครับเอา นะครับขออนุญาตนะฮะ รวบรวมนะครับยอดให้ฟัง สักนิดนึงอัปเดตนะทุกท่านอ่าอัปเดตนะ ยอดนะทุกท่านอ่ะ ขออนุญาตอ่านยอดนะทุกท่าน ยอดทั้งหมดเบ็ดเสร็จนะครับฟังดีๆนะทุกท่าน ยอดทั้งหมดเบ็ดเสร็จในการสร้างทั้งศาลา นะสร้างทั้งเตาเผาศพผมเอามารวมกันนะ อ่า ยอดทั้งหมด ห้าหมื่นสี่พัน สองร้อยห้าสิบสอง บาท นะฮะนี่ อ่า อ่ะ ห้าหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบสอง บาทนี่คือยอดเงินทั้งหมด นะครับหักค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่นแล้วจะเหลือเงินอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สี่หมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นี่คือยอดที่เป็นเงินสดณตอนนี้ นะครับอ่ะ มองเห็นไหมเอ่ย นะครับณตอนนี้เลยนะท่านที่สามารถ นำไปสร้างนะครับเตาเผาศพได้ นะครับ สี่หมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ครับค่าใช้จ่ายที่เรา ทำนู่นนี่นั่นนะมุงหลังคาทำหลายๆอย่างที่ผ่านมานะครับ หนึ่งหมื่น นะครับเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาท อันนี้คือยอดนะ เออ ซื้อหินปูนทรายเนาะถมดิน นะครับถมดินนะ อ่าเอานะถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ในค่ำคืนนี้ใหญ่มากทุกท่าน นะครับก้อนใหญ่เลยนะ ซึ่งผมก็ใจชื้นมากเลยนะทุกท่านและก็ที่สำคัญนะทุกท่านพรุ่งนี้ นะครับพรุ่งนี้ผมแล้วก็พระอาจารย์เนี่ยจะเดินทางนะทุกท่าน ผมแล้วก็พระอาจารย์จะเดินทางไปดูนะครับ ไปดูเตาเผาศพที่วัด นะครับบ้านโนนสะอาดนะที่เขามีเตาเผาศพ นะครับซึ่งเราจะไปดูเป็นแบบอย่างแล้วก็ ไปสอบถามทางพระอาจารย์หรือว่าท่านเจ้าอาวาสที่วัดนั้นนะครับว่า ตอนสร้างเนี่ยใช้เงินงบประมาณเท่าไหร่แล้วช่าง ที่ทำเนี่ย คนไหนนะครับเราจะได้ไปว่าจ้าง นะครับช่างเดียวกันกับที่เขาทำของโนนสะอาดนะทุกท่าน เอ่อเพราะฉะนั้นนะก็ จะ เริ่มนะครับดำเนินการพรุ่งนี้และก็นะท่าน และก็ ปรึกษาหารือนะครับกับ ทางพระอาจารย์แล้วนะครับถ้าเกิดเรามีงบประมาณ สี่หมื่น แล้วเราถามสอบถามดูราคา นะครับที่ทางวัด ที่เราจะไปดูเนี่ย เขาใช้งบประมาณใกล้เคียงประมาณนี้ ขาดนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเราจะหาเพิ่ม นะเราจะจ้างให้ช่างเนี่ยให้ช่างรับเหมาเนี่ยเขาทำเลย ส่วนผมแล้วก็พระอาจารย์เนี่ย จะพากันปูกระเบื้องนะท่านจะพากันปูกระเบื้องศาลา นะครับอ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย เตาเผาศพ กระเบื้องศาลาแล้วก็ศาลาที่เราทำแล้วก็ ต่อ ตรงกุฏิพระอาจารย์ เราจะทำการถวายในวันเดียวกันเลยเสร็จทุกอย่างเราก็ทำการถวายในวันนั้นผมจะไลฟ์สด นะครับผมจะไลฟ์สดนะครับ แล้วก็จะมี โรงทานมีอะไรเยอะแยะมากมายมีชาวบ้านมาร่วมงานเป็นคล้ายๆเหมือนงานบุญ นะที่ทุกคน มาร่วมกันในวันนั้นนะผมก็จะไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้หยาดน้ำไปด้วยกันเนาะ นะครับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ช่วยกัน สมทบนะจนได้นะครับ ทั้งศาลานะได้ทั้ง เตาเผาศพได้ทั้งนู่นนี่นั่นกระเบื้องนู่นนี่นั่นอิฐหินปูนทราย สิ่งปลูกสร้างที่เรามาทำนะครับเราจะ ถวายวันเดียวกันแล้วก็ หยาดน้ำนะท่านวันนั้นเลยนะครับ ตีคล้องดังๆนะครับให้ เทวดาอยู่บนเบื้องบนสวรรค์ได้ยิน นะลงมารับส่วนบุญส่วนกุศลเนาะ ในวันนั้นนะท่าน อ้าวเพราะฉะนั้นก็ เราจะอัดนะเดี๋ยวไปปรึกษาหารืออีกทีหนึ่งว่าช่างเขาว่างไหมถ้าช่างเขาว่างเราจะให้เขาเข้ามาทำเลย นะครับสั่งของสั่งอะไรเดี๋ยวให้ช่างเขาเป็นคนดำเนินการเหมาทีเดียวเลยให้เขาเหมาทำเลยนะท่าน เออเพราะฉะนั้นก็ เออ เราไปถามดูราคาก่อนเนาะถามดูราคาก่อนว่า มันราคาเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าผมไม่มีความรู้นะท่านผมไม่มีความรู้ในด้านของการทำเตาเผาศพ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะ การทำเตาเผาศพเนี่ยมันมันต้องคำนึงถึงความร้อนที่มันจะโดนนะนะ ถ้าก่ออิฐก่อปูนธรรมดาทั่วไปผมก็ทำได้อยู่แหละ นี่มันเป็นเตาเผาศพมันต้องโดนความร้อนสูง นะครับแล้วก็ต้องแข็งแรงนะครับ ไม่แตกร้าวในอนาคต นะครับเพราะฉะนั้นช่างมืออาชีพจะเหมาะกว่าผมนะทุกท่าน เออผมจะ มีหน้าที่นะเอาเงินเนี่ย ไปจ่ายให้กับช่างมืออาชีพทำคลิปทำเซ็นเอกสาร นะครับ ให้มันเรียบร้อย นะทุกท่าน เออ อ่ะเพราะนั้นเซ็นเอกสารการรับเงินจ่ายเงินให้มันเรียบร้อยแล้วก็ว่าจ้างกันไป นะครับเดี๋ยวไปปรึกษาหารือติดต่อ ไปดูงานก่อนพรุ่งนี้ พาพระอาจารย์ไปนะครับถ้าตกลงปรงใจทำ นะก็ค่อยทำพิธี เปิดทางนะอีกทีหนึ่งน้องท่านให้พระอาจารย์ ทำพิธีย้ายธรณีหรือว่า สวดตรงนั้นสักนิดนึง นะครับเพื่อ ความสบายใจ นะครับอ่ะ โอเคครับผม เป็นข่าวดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากไว้ที่นี้ทุกท่าน สวัสดีครับ